โอ้โห ดูครับทำไมเขารักกันมากๆเลยนะครับ ดูครับผม ดูนะครับบัวตองกับน้องไผ่นะครับ จะเป็น เขาเรียกว่า น้องบัวตองนี่จะรักนะครับ จะหวงน้องไผ่มากเลยดูครับ ดูแม่หมื่นใจดีมากเลยครับผม แม่หมื่นไม่มีอะไรครับผมนั่งได้จับได้ครับผม จะฉี่นั่นฉี่จะ เจ๊หมื่นฉี่ราดแล้วครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้ก็มาชมนะครับ สองสาวเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ นะครับ ผม ได้ไปตากข้าวนะครับ น้องไผ่ก็เป็นคนทำความสะอาดอยู่ที่บ้านนะครับ ผม เพราะว่าให้น้องไผ่ เฝ้าร้านค้านะครับ โอ้โห ดูครับทำไมเขารักกันมากๆเลยนะครับ ดูครับผม ดูนะครับบัวตองกับน้องไผ่นะครับ จะเป็น เขาเรียกว่า น้องบัวตองนี่จะรักนะครับ จะหวงน้องไผ่มากเลยดูครับ ดูครับ ไม่ยอมให้ไปไหนเลยนะครับ ไปกวาดใกล้ๆก็ไม่ได้เลยนะครับ ดูครับจะกอดทั้งขานะครับผม เอาใช้งวงกอดขาไว้ด้วยนะครับ ดูครับไม่ต้องสั่งนะครับดูครับ นี่ครับจับขาไว้ด้วยเลยนะครับ อยากได้อะไรเนาะบัวตองลูก ดูครับดู เป็นช้างขี้อ้อนนะครับ ผมดูครับ เป็นช้างขี้อ้อนนะครับ ผมแล้วก็เป็นช้างที่ติดน้องไผ่มากเลยนะครับ เวลาน้องไผ่ มาทำความสะอาดนะครับสำหรับผมเข้าไปนี่จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เวลาผมเข้าไปนี่จะไม่เอา หน้าสู้ผมนะครับ จะใช้หางกอดผมแทน นะครับ แต่น้องไผ่มา ฮะ เหยียบน้อง <coughs> เหยียบไม่กวาดไปด้วย ถ้าเป็นผมเข้าไปนี่ก็จะเอาหางมากอดนะครับ แต่ว่าน้องไผ่ไปนี่ก็จะใช้งวงกอดนะครับดูไปแล้ว มันจะหวงครับเวลาน้องไผ่นั่งครับผม ดูครับ ได้ยินเสียงผมนึกว่าจะได้กินดูถอยไปแล้ว ดูครับยกขาหลังใส่แล้ว ชอบแกล้งครับผมชอบแกล้งมากเลย ดูครับดู ดูครับดูชอบแกล้ง นั่งไม่ได้ครับผมเวลานั่งไม่รู้เขาคิดว่าเราจะเป็นอะไรนะครับผมดูครับ เข้าไปกอดเอาไว้เลย ดูครับ จะยกน้องไฟขึ้นแล้วนะครับผม น่ารักมากเลยนะครับผม เคยเห็นแต่ <laughs> เคยเห็นแต่ช้างเชือกอื่นที่ติดควันอย่างเช่นสุพรรณษาอะไรประมาณนี้นะครับเห็นน้องบัวตองด้วยนะครับดูครับ บัวตอง รักน้องไพนะครับผมดูติด เหยียบไม้กวาดไว้ทำไมนั่นยกขาขึ้น เหยียบไม่ให้ไปเหยียบไม้กวาดไว้เลยนะครับผม ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปเลยนะครับผมไม่ให้ไปเหยียบไม้กวาดไว้เลยนะครับ ผมตากข้าวนะครับผมตากข้าว ส่วนช้างก็จะให้น้องไพดูนะครับเก็บขยะนะครับทำความสะอาด หญ้าคุณพ่อก็ตัดมาไว้แล้วนะครับนี่นะครับ พรุ่งนี้จะไปตัดอ้อยนะครับผม หันตูดไปแล้ว หันตูดไปแล้วทำไม เอาหางกอดมาครับผม นะครับดูครับใช้หางกอด นี่ก็คำหมื่นของเรานะครับผม คำหมื่น น่ารักมากเลยสองพี่น้องนะครับผม ดูครับไม่ให้น้องไพมาด้วยนะครับกอดไว้ด้วย นี่นะครับก็เป็นความรักความผูกพันนะครับ ที่อยู่ด้วยกันนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิดแต่ก็มาอยู่ด้วยกันแล้วเขารู้สึกอบอุ่นนะครับผมเขา คือตามที่ผมเคยบอกนะครับผมให้น้องไพเอา น้ำอ้อยนะครับ เอาน้ำอ้อยมาให้บัวตองกินทุกวันนะครับ ช่วงนั้นให้อมนะครับให้อมน้ำอ้อยไปที่เป็นก้อนนะครับ ให้อม ให้น้องไฟอมก่อนนะครับอมไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาออกมาให้บัวตองกินนะครับ น้องช้างก็จะติดแล้วก็จะจำเราแม่นนะครับเพราะว่าตอนนั้น ผมกลัวว่าบัวตองจะทำร้ายนะครับผมก็ได้ยินเขาลือว่าบัวตองดุอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยให้น้องไพ เอาน้ำอ้อยนะครับผม ให้บัวตองเขาจำได้นะครับผมตอนนี้ก็ติดแล้วละครับ รักน้องไปดูแม่หมื่นใจดีมากเลยครับผม แม่หมื่นไม่มีอะไรครับผมนั่งได้จับได้ครับผม จะฉี่นั่นฉี่จะ เจ๊หมื่นฉี่ราดเลยครับผม เกือบออกมาไม่ทันนะครับ รีบกวาดออกอ่ะ ดีนะที่ไม่ฉี่ราดใส่หัวนะครับ เจ๊หมื่นมาทำไมมาปวดตอนนี้ด้วยนะครับ มาปวดฉี่ตอนนี้นะครับ ใครจับสัมผัสไม่ได้ครับผมก็ฉี่จะราดเลย เจออะไรก็ฉี่ราดไปหมดนะครับ บัวตองนี้มีดนตรีในหัวใจนะครับผม นี่ หิวอะไรเนาะ หิวอ้อยโอ้ย หมื่นกินข้าวหมื่นกินอ้อยไหมข้าวหมื่นหันมาเร็วหันมาเร็ว หิวไหม หิวขอเสียงมันหวานก่อนเร็ว หิวอ้อยไหม เสียงมันหวานแบบไหนเสียงมันหวาน เอามาฝั่งนี้อ้อยมันจะเอาฝั่งนี้แหละมันจะไม่ได้เปื้อนฉี่ โรงช้างบ้านเราก็มืดด้วยนะครับผม ถ่ายคลิปยังไงก็ไม่ค่อยสว่างนะครับ นี่นะครับ ไปไหมครับมือ ลอง อีกสักพักจะได้เวลาไปอาบน้ำนะครับ ช่วงนี้ให้น้องไพเป็นคนทำความสะอาดนะครับช่วงตอนเย็นคนเดียวเลยเพราะว่าผมไปตากข้าวก่อนจะเสร็จมานะครับพอมืดแล้วก็ผมก็ได้เอามาถึงผมก็จะเอาขยะไปทิ้งนะครับ ส่วนน้องไปว่าก็ไปโรงเรียนนะครับ โรงเรียน ครับปกติจะมาเก็บหลักคำหมื่นนะครับ วันนี้ไปโรงเรียนเปิดเรียนแล้วนะครับ ผมแล้วก็บางทีมีการบ้านการอะไรก็จะไม่ได้มาทำช่วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกด กระดิ่งนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ถ่ายทอดความน่ารักความรักความผูกพันของช้าง ให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับ ผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ